คุณหมอคะ ช่วงนี้เพื่อนทักว่าหน้าหมองเหมือนคนโดนของทำไงดีคะ โดยเฉพาะเวลาที่ยังไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยโทรมจัดเลยค่ะ ต้องไปแก้ชงแล้วไหมคะ
โอเคครับ ไม่ต้องไปแก้ชงที่ไหนทั้งนั้นครับ ผมมี 3 เทคนิคนะครับ รับรองได้ผลดีมากๆนะครับ ข้อที่ 1 เลือกอาหารครับ อาหารที่กินทุกวันเนี่ยมีผลกับสุขภาพผิว ถ้าช่วงไหนผิวหมองเนี่ยให้ลองทานผลไม้พวกเบอร์รี่ แล้วก็เสริมผลไม้ที่มีวิตามินซีให้เยอะขึ้น ส้ม กีวี เพิ่มผักใบเขียวแป้งต่ำในทุกๆวันนะครับ เช่นผักโขม ลดน้ำตาลลดแป้งนะครับ นอกจากจะทำให้ผิวสวยขึ้น ท่านจะหุ่นดี โดยไม่ดูโทรมด้วยครับ ข้อที่ 2 ดื่มน้ำเยอะๆครับ เพราะถ้าท่านขาดน้ำเนี่ยผิวก็จะเหี่ยวเร็วขึ้น คอลลาเจนน้อยลง ดูโทรมได้ง่ายๆเลย ทริคง่ายๆในการดื่มน้ำคือ สอดแทรกการดื่มน้ำเข้าไปในทุกกิจกรรมทีละเล็กทีละน้อย ตื่นมาดื่ม1แก้ว สายๆก่อนเริ่มงานดื่ม1แก้ว ก่อนทานอาหารดื่ม1แก้ว ก่อนออกกำลังกาย1แก้ว ก่อนนอนเนี่ยก็ครึ่งแก้วจะได้ไม่ถึงขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนบ่อยๆนะครับข้อที่3นะครับ เปลี่ยนครีมบำรุงผิวที่หน้าท่านหมองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะผิวท่านขาดสมดุลก็ได้ครับ ต้องดูตัวที่มีเซรามายครับ เจ้าเซรามายเนี่ยจะช่วยเรื่องเกราะป้องกันผิวและดูแลสมดุลให้ผิวยังคงชุ่มชื้นแต่ไม่มัน ลองดูตัวนี้ก็ได้ครับ MSH Niacinamide Brightening Moisture Gel จาก Skintificth ครับ หลายคนต้องเคยเห็นแบรนด์นี้แน่นอนนะ มาสแท่งเขียวๆอ่ะ ตัวที่ดังแบบสุดๆเลยใน TikTok อ่ะ นี่เป็นหนึ่งในสินค้าของเขาด้วยเหมือนกันนะครับ เนื้อบางเบาซึมซาบเร็ว แล้วก็มีส่วนผสมสำคัญคือ MSH Niacinamide คุณภาพระดับพรีเมียมนะ สูตรเฉพาะของทาง Skintificth เท่านั้นเลยนะ เด็ดกว่า Niacinamide ทั่วไปอ่ะ บอกเลยครับตัวนี้ช่วยเรื่องความกระจ่างใส ยังมี alpha arbutin และ tranexamic acid เนี่ยจะช่วยให้ผิวท่านดู glow ฉ่ำวาว ยังไม่พออ่ะ ตัวนี้ยังมี 5X Ceramide ด้วยนะ ประกอบด้วย ceramide 5 ชนิดแบบแน่น ๆ เลยนะฮะ ช่วยให้ผิวของท่านเนี่ยดูสดใสสุขภาพดีขึ้น หายหมองเหมือนโดนของแน่นอนครับ โอเคครับ เอา 3 เทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับ แล้วอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามรอรับเทคนิคดีๆครับ ไป ลุยกัน